สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้ติดตามดูผลการประชุมของแจ็คสันโฮค่ะ ซึ่งนะคะนักลงทุนนะคะได้เฝ้ารอการประชุมของแจ็คสันโฮในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ รวมไปถึงวันนี้ด้วยทำให้ราคาทองคำในวันนี้แกว่งตัวค่อนข้างแคบนะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,652 ถึง 1,658 ค่ะ โดยนะคะนักลงทุนคาดหวังว่าเฟดนะคะจะมีการพูดเกี่ยวกับ QE 3 หรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีการเปรยถึงเอ่ยถึง QE 3 แล้วก็แนวโน้มของราคาทองคำก็มีแนวโน้มจะปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ค่อนข้างมากเพื่อตอบรับถึงข่าวดังกล่าวค่ะ แต่นะคะ ถ้ามีการพูดถึงแนวโน้มของการประกาศ QE 3 ขึ้นมาแล้วก็คงจะทำให้ราคาทองคำนะคะผลักดันปรับตัวสูงขึ้นไปต่อเนื่องค่ะ แต่สิ่งที่น่าจับตาดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมาตรการการแก้ไขวิกฤตหนี้สาธารณะของยูโรโซนค่ะ ECB นะคะจะมีตลาดได้คาดการณ์ว่าจะมีการเข้าซื้อพันธบัตรนะคะ เพื่อกดอัตราดอกเบี้ยของบางประเทศให้ต่ำลงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ประธาน ECB และคณะกรรมการหลักนะคะอีก 6 ท่านนะคะ ได้ปฏิเสธการเข้าร่วมการประชุมที่แจ็คสันโฮค่ะ รวมไปถึงยกเลิกนัดกับสภายุโรปในวันที่ 3 ด้วย ก็ทำให้ตลาดคาดการณ์ว่านะคะ กำหนดการหรือมาตรการดังกล่าวนะคะ จะมีการประกาศในการประชุม ECB ในวันที่ 6 กันยายนนะคะ ดังนั้น การประชุมแจ็คสันโฮนะคะ ตลาดก็เลยคาดหวังเกี่ยวกับ QE 3 มากกว่านะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะจะต้องทำให้ราคาในคืนวันนี้นะคะ แกว่งตัวค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะ โดยในคืนวันนี้นะคะยังมีดัชนีมุมมองต่อการทำธุรกิจฝ่ายจัดซื้อ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคและยอดคำสั่งซื้อโรงงานรายเดือนประกาศออกมาด้วยนะคะ ต้องรอติดตามดูค่ะสำหรับคุณลุงเบอร์นาเก้นะคะ วันนี้ 3 ทุ่มต้องติดตามดูให้ดีนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ หากดูจากภาพกราฟทางเทคนิคโดยรวมนะคะ อย่างที่บอกต่อเนื่องนะคะ ในสัปดาห์นี้จะเป็นการพักฐานของราคาทองคำนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคาทองคำพยายามไต่เส้นเหนือระดับ downtrend line ระยะกลางนะคะ ดังนั้นนะคะ จุดบริเวณ 1,650 จึงเป็นบริเวณสำคัญตรงเส้น downtrend line ระยะกลางนี้นะคะ ถ้าหลุดลงมานะคะ ยังมีแนวรับสำคัญถัดไปที่ 1,640 และ 1,630 ค่ะ ซึ่งสัญญาณทางเทคนิคนะคะ เริ่มบ่งชี้แล้วว่าการปรับตัวลดลงจะชะลอตัวลงค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้จับตาดูบริเวณแนวรับสำคัญนะคะ โดยตั้งจุด stop loss ไว้ที่บริเวณ 1,620 ค่ะ ถ้าไม่ลงต่ำกว่านี้นะคะ การตีกลับขึ้นไปนะคะ เพื่อทดสอบ 1,660 1,670 ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ในคืนวันนี้การแกว่งค่อนข้างแรงให้จับตาดูให้ดีในแนวรับและแนวต้านสำคัญค่ะ โดยมีแนวต้าน 1,665 และ 1,670 แนวรับ 1,640 และ 1,630 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ